โอ้ยทำไมลายนี้มันเท่ยังวะ S14 กู โคตรเท่เลยอ้าวยังไม่ถึงเวลาของเราเนี่ยโอเคทุกท่านนะผมสวัสดีท่านนะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเครื่องบินลำหนึ่งนะผมที่ผมซื้อมันมาตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วจริงๆก็ไม่เชิงว่าเนิ่นนานเท่าไหร่หรอกนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่ามันลดราคาพอดีก็เลยซื้อมันมานะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแพ็กเกจหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้เริ่มเล่นเกมนี้กันนะครับของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับผมนั่นคือแพ็กเกจนะครับของ YP-38 Lightning นะครับผมเครื่องบินลำนี้นะครับผมชื่อมันอาจจะแปลกๆหน่อยแต่ถ้าเราพูดว่า P38 อ้าวคุณครูใช่ไหมท่านนะครับผมมันก็คือรุ่นโมเดลต้นแบบนะครับผมของตระกูล Lockheed P38 Lightning นั่นเองนะครับผมก็คือทางฝั่งนี้นะครับผมตรงเนี้ยนะครับมันคือรุ่นต้นแบบของเขาเลยแต่ทีเนี้ยนะครับที่เรากำลังพูดถึงนะตอนนี้เนี่ยครับมันคือโมเดลต้นแบบนะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยนะครับมาอยู่ในแพ็กเกจนะครับผมที่ชื่อว่าแพ็กเกจ USA Pacific Campaign 1941 ถึง 1942 YP38 นะครับผมด้วยราคาครับผมประมาณ 499 บาท น่าจะอยู่ประมาณสัก14 ดอลมั้งโดยประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับผมนอกเหนือจากคุณจะได้ตัว premium ที่เป็น YP38 แล้วนะครับผมคุณก็จะได้premium Account 15 วัน แล้วก็850 Golden Eagle แล้วก็มีเพิ่มเติม USA Pacific Campaign มาด้วยนะครับผมก็ถามว่าไอ้อันหลังเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับผมมันก็คืออันนี้นะครับผมหลายท่านนะครับผมที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าในเกม War Thunder เนี่ยนะครับผมมันมี Single Player ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเป็นเรียกว่าแคมเปญหรือว่าจะเป็น เรียกว่า Single Mission Dynamic Campaign แล้วก็ Historical Campaign นะครับผมมันคือตรงนี้กันนะครับผมเนี่ยนะครับผม อันนี้นะครับคุณเล่นแล้วนะครับผมคุณก็จะได้รับ ของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับเป็น silver บ้างเป็นค่าวิจัยบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเราพูดถึงตัวเครื่องบินลำนี้กันก่อนดีกว่านะครับผม Lockheed YP-38 นะครับผมหรือว่าตัวโมเดลต้นแบบของตระกูล P38 Lightning ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันจัดได้ว่าเป็น Interceptor นะครับผมเวลาพวกคุณเกิดในเกมนะครับมันจะเกิดกลางอากาศเลยนะครับแต่ว่ามันอยู่ในระดับความสูงที่มันไม่ได้เทียบเท่ากับพวก bomber ปืนนะครับทั้งหมด5กระบอกนะครับผมมีปืน 12.7 มม. 2 กระบอกนะครับแล้วก็จะมีปืน 762 มม. 2 กระบอกแล้วก็จะมีปืนใหญ่ 37 มม. 1 กระบอกนะครับผมซึ่งโดยหลักแล้วครับของตระกูลนี้นะครับผมมีหน้าที่ในการบินขึ้นไป ด้วยระดับความสูงที่สูงมากๆเพื่อกำจัดพวก bomber ของทางฝั่งของศัตรูนะครับผมนั่นคือหน้าที่ของมันนั่นคือ Interceptor แล้วก็คอยขัดขวางไม่ให้ศัตรูเนี่ยครับมันบินเข้ามาได้นะครับผม Modification ก็คือประมาณนี้นะครับผมก็กระสุนอันนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด4แบบนะครับแล้วก็ตัว12จะมีทั้งหมด5แบบนะครับผม1 2 3 4 5นะครับผมแล้วก็ตัว Offensive ตัว31 มม.ก็จะมีทั้งหมด4แบบนะครับผมถ้าคุณเล่น Air Target ก็แนะนำว่าเป็น Air Target นะครับอันนี้ จะดีมากถ้าตัวนี้โดนศัตรูเมื่อไหร่คือถึงฆาตแน่นอนนะครับผมด้วยขนาดปืนขนาดนั้นนะครับผมก็จะบอกตรงเลยว่าไม่เหลือเหมือนกันนะจ๊ะบอกไปก่อนต่อให้เป็น bomber ก็ตามแต่ ก็ประมาณราชนี้นะครับผมก็เรื่องลายมีเพียงแค่นี้นะครับไม่มีลายอื่นนะครับส่วนค่าซ่อมครับอยู่ประมาณที่ 6,181 silver ใน Air Realistic นะครับผม ส่วนตัวว่าก็อย่างผมบอกไปว่าตัวนี้นะครับมันเอามาปั่นใน rate นี้ได้นะครับผมมันไม่แย่เลยนะครับผมพวกคุณเอามาปั่นตั้งแต่ rank 1จนถึง rank 3ได้นะครับผม ก็ผมว่ามันก็โอเคนะถ้าคุณซื้อมันมานะครับในช่วงเริ่มต้นถ้าใครเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในแมตช์ว่าจะลงประมาณไหน Let's go หาจุดดำๆถ้าไม่จุดดำวิ่งเข้ามานั่นแสดงว่านั่นคือศัตรูนะครับผม บนฟ้าก็สังเกตจุดดำๆแล้วก็หางเส้นสีขาวนะครับ เนี่ยมาละ OB18 ด้วย หวานๆเลยอันนี้ ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ ในเรื่องของ limit ของเรานะครับ maximum limit ของเราเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะเพราะว่าเราสามารถทนความเร็วได้ถึง700กว่าๆเลย คือว่าคือคุณดิ่งลงมาจากที่สูงมากๆเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์รอดเอาไว้ง่าย แต่ส่วนเรื่อง flap ก็เหมือนกันนะครับผมเราสามารถทนความเร็วได้ถึงประมาณ500กว่าๆเลยเกียร์หรือขาล้อก็ประมาณ275นะครับถือว่าเจ๋งมากอันนี้ เรียบร้อย เจ็บนิดนึง P51 เก็บได้ไหมเก็บได้โอเค อีกตัวหนึ่งที่เราบินมาหา IL เหนือหัวคือ Y wing ช่างหัวมัน ยิงอะไรวะ เรียบร้อย โอเคได้เวลาบินหนี จะเห็นแล้วว่าเรามีความคล่องแคล่วค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะ นั่นไงมันมาแล้ว ข้างหลังทำอะไรอยู่เพื่อนจ๋า โอ้ยเดือดหัวกูเลยดีกว่า ส่วนตัวว่าไม่ควรที่จะไปไฟท์กับมันอะแต่ว่ามันบินตามหลังเรามาอย่างเงี้ยบินตามไปติดๆเลย โอ้ยเพื่อนจ๋าทำอะไรอยู่ โอ้ย thank you thank you เอื้อไม่ทัน มันยังบินได้ต่ออีกเนาะไอ้คันนี้ไอ้ลำนี้ เอาให้ได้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 โอเค โอเคเครื่องส้มแล้ว โอ้ฝั่งนู้น fighter กี่ลำมันเนี่ย ฝั่งเราหายไปไหนหมดวะ เอาตัวที่พุ่งมาหาเราแล้วกัน อย่างไอเชียเนี่ย เมื่อกี้ผมบอกไว้นะเราไม่ควรเล่นแนว fighter ใช่ไหม <laughs> ไล่ตูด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  โอเค ฟิว damage suffer ทีนี้ก็รอให้มันตาย มันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้ว ตาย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  โอ้โหมันจะลงจอดได้อีก ยอมใจจริงๆอ่ะพี่เอือ ข้างหลังโอ้โหข้างหลังมา เอาได้เพื่อนเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้คุณรอให้แล้ว เอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้ นั่นแหละไฟไหม้ไปแล้วก็ปล่อยให้มันตายไป โอเค กระสุนปืนยังพอมีสู้นิดหน่อย โอเคฝั่งนี้น่าจะเคลียร์เหลืออีกกี่ลำแล้วนะ พูดถึงในแบบนั้นก็เรานึกถึงตอนไปซื้อฟ็อกโฮใหม่ๆคือแบบซื้อมาแบบว่าเพราะว่าดูคลิปคนอื่นเขามาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าพอเล่นจริงปุ๊บอะไรวะ <laughs> อะไรประมาณคือเชื่อเหอะนะครับผมถ้าใครซื้อเกมฟ็อกโฮมาจะเจอแบบ moment เดียวผมแน่นอนเชื่อเหอะ คือแบบเอ๊ะยังไงต่อวะอ้าวแล้วไงต่อแล้วกูต้องไปไหนอะไรยังไง <laughs> เชื่อเหอะแล้วแรกทุกคนลองประมาณนั้นหมดแหละ แล้วก็รวมถึง War Thunder แต่ผมว่า War Thunder มันน่าจะเข้าใจง่ายอยู่นะ เพราะว่าหลักการมันมีอยู่เพียงแค่ไม่กี่อย่างเอง ครับนี่ครับผมจะเห็นได้ว่าล้อของมันอ่ะมันจะอยู่ข้างหน้านะครับผมซึ่งมันเรื่องที่ดีนะล้อหน้าอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ ส่วนตัวว่าจอดง่ายนะครับผมค่อนข้างง่าย ไม่มีการเด้ง แต่มันเอาอะไรกับมันมากอะครับไอตัวนี้มันอยู่ rank 2ส่วนตัวกลับมาอยู่แถว rank นี้นะครับมันก็สนุกดีนะครับผมสนุกดี เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่แถวพวกแบบ top rate มากๆเลยอะนะครับผมเจอพวก missile แบบคือแบบเราแทบไม่เห็นตัวกันแล้วอะคือเรายังเห็นนะว่าไอ้ rank ต่ำๆเรายังเห็นตัวมันใช่ไหมแต่ว่าไอ้เนี่ยคือแบบ rank สูงนี่คือแบบ ไม่ต้องเห็นตัวก็กูก็ฆ่าได้อะไรประมาณเนี้ยคือยิงส่ง missile ไปก่อนแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่ missile กูจะไปทางนั้นหรือเปล่าประมาณนั้นนะ ก็อนาคตนะเลยเขาพูดกันนะครับมันคือสงครามเทคโนโลยีนะ เก็บให้ได้ไอ185เก็บให้ได้นั่นแหละจบ แล้วก็จะเหลือบิล fighter เนาะ จะเหลือบิล อ๋อเนี่ยเจอแล้ว ที่ fighter มันจำได้ว่ามันเป็น bomber นะเป็น medium bomber frontline bomber ไอ YP38 น่ากระสุนนั้นน่าจะหมด ใครที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะก็สู้ๆนะครับผมในช่วงเริ่มแรกอ่ะมันอาจจะดู ยากนิดนึงนะครับผม ผมพอเข้าใจนะว่ามันความยากมันจะลงประมาณไหนแต่ว่าถ้าคุณแบบว่าแบบสบายๆกับมันก็นั่นแหละมันง่ายนะเอาตามจริงอ่ะ เล่นไปเรื่อยๆครับผมประมาณนี้ ตูม ตะกี้มันเครื่องยนต์มันพังเครื่องหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าอยู่ทำไมมันบินมันช้าจัง เหมือนถึงเลยเหรอ โอเคถ้าครับผมงั้นก็คือประมาณนี้แหละสำหรับ YP38 มันเป็นตัว premium ใน rank 2ครับเรตติ้งจาก 3.0 อยู่ใน bundle นะครับผมก็ Pacific Campaign USA Pacific Campaign 1941จนถึง 1942 ประมาณนี้นะครับผมก็เป็น bundle นะครับราคาอยู่มา 14 ดอลนะครับผมหรือประมาณ 499 บาทบวกค่าธรรมเนียมนิดหน่อยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก500 กว่าบาทประมาณนี้นะครับผม ก็ส่วนตัวว่ามันคือเป็นแพ็กเกจ starter แรกๆที่ผมว่ามันก็โอนะครับไม่ได้เลวร้ายเลยค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผมหลักการมันไม่มีไม่เยอะหรอกนะครับผม ก็สตาร์ทได้ง่ายๆเลยทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับผมตัวนี้ครับผมก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมที่ดีเหมือนกันแล้วก็จะเป็นรุ่นโมเดล sorry มันจะเป็นตัวโมเดลต้นแบบนะครับของตระกูลของ P38 Lightning ก็คือทางฝั่งนี้แหละนะครับผม เนี่ยที่ผมเพิ่ง research มามันมาตะกี้เนี้ยนะครับประมาณนี้เลย แต่ว่าในตัวสายวิจัยค่อนข้างจะดีกว่าในเรื่องของยุทโธปกรณ์จะดีกว่านะครับผมตามนั้น ก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับผมก็หวังว่าเราจะเจอกันในอีกคราวหน้าๆละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้สวัสดีครับ